เป็นคิวของหลานยูกินะ นานแล้วยายไม่ได้อัปเดต ทุกคนอาจจะจำได้นะคะ เมื่อประมาณ ปีกว่าๆที่แล้ว ปีที่แล้วแหละ น้องเข้ามาที่ว่า เกือบจะตายแล้ว เพราะว่าน้อง น้องออกไปเที่ยวแล้วน้องไม่ค่อยกลับมาบ้าน แล้วทีนี้ก็ได้กลับมา เอ่ออยู่ใกล้ๆบ้านข้างๆกันเพื่อนบ้านก็มามาบอกว่า มีแมวตัวหนึ่งตกลงมาจากเพดานบ้าน แล้วทีนี้ เอ่อเขาก็กลัวกันเนาะ เขามาถามว่าใช่แมวเราไหม ตอนแรกเราก็จำไม่ได้ เพราะว่าน้องน้องหายออกไปนานเลย ทีนี้พอไปเอามามันเหลือประมาณว่าหัวโตๆ เอ่อ ผอมมากแล้วไม่มีแรงแม้กระทั่งจะขยับ ทีนี้ยายก็เลยต้องพาหาคุณหมอรักษาอยู่ เอ่อให้น้ำเกลือฉีดยาแก้อักเสบอักเสบ คุณหมอวินิจฉัยว่าน่าจะขาดสารอาหาร แล้วก็ไม่มีแรงที่จะเดิน โชคดีที่ไม่มีกระดูก กระดูกไม่หัก แต่ทีนี้ก็รักษามาเรื่อยๆ ก็ให้น้องกินข้าวกินโน่นนี่นั่น สรุปกำลังก็กลับมาน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เออ แล้วทีนี้เออขอลืมลืมบอกไปว่าที่น้องไม่เข้าบ้านอ่ะ เพราะน้องไม่ชอบแมวเมนคูน <laughs> เพราะว่า หลังจากยายรับ อิกาโตะกับแม่ลิลลี่มา น้องไม่ชอบอ่ะ น้องก็เลยไม่ค่อยเข้าบ้าน ก็คือผ่านมาให้เห็นนะ แล้วก็เดินหนีไปอีก วิ่งหนีด้วยไม่ให้เดินหนี สรุป หนีไปนานผ่านมานานๆก็ผ่านมาเราก็ทำใจว่าเออสงสัยเขามีคนรับเลี้ยงเนาะ เพราะว่ากลับมาก็ ก็ เอ่อไม่อ้วนหรอก แต่ก็ไม่ได้ผอมมากอะไรประมาณนี้ แล้วนางก็วิ่งหนีไปอีก สรุป ว่า ตอนนี้นะคะ ที่ว่าหลังจากที่ยายเจอ เอ่อ ยายเจอ เหมือนหนังหุ้มกระดูกอะ เหมือนจะตายไม่ตายแหล่เนาะ ตอนนี้กลายเป็นหมูไปแล้วนะ น้ำหนักหกกิโล หกกิโลกว่าๆแล้วดูสิค่ะ แล้วยายก็ไม่ให้ออกนะ ตอนนี้ก็คือเลี้ยงระบบปิดเลย ไม่เหมือนคุณแม่ คุณแม่ลิลลี่ของนางอะ ยายให้ออก เพราะว่านางไปแล้วนางก็กลับมา แต่น้อง น้องคนนี้คือเนื่องจากว่าเขาไม่ค่อยชอบใคร ไม่ค่อยชอบแมวตัวอื่นนะ เขาจะอยู่แบบปลีกวิเวกมากอะ วิเวกสุดๆอะ ไม่เอาใคร แต่ก็ติดยายนะ รักยายด้วย เวลาเข้าห้องนอนก็จะวิ่งเข้าไป วิ่งไปไปอยู่ด้วย นี่แหละ หลานสาวของคุณยายนะคะ อันนี้อ่ะน้องยูกินะ ตอนนี้เป็นหมูแล้วนะ เป็นหมู เป็นหมูอ้วนเลย เป็นหมูอ้วนสุดๆ ดูสิ น่ารักไหมคะ สุดๆเลย น้องเป็นวิเชียรมาศนะคะ แต่คุณแม่ขนยาว คุณแม่น่าจะเป็นฮิมาลายัน คุณพ่อนี่วิเชียรมาศ คุณพ่อก็หายไป คุณพ่อน่าจะ กลับดาวแมวไปแล้ว